และอาจเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน ทำให้เข้าใจผิดทั้งในสาระสำคัญ ทั้งในประเด็นเรื่องเครื่องปั๊มเหรียญเครื่องกลึง และเหรียญที่ระลึกเหรียญพระราชพิธีสำคัญในอดีตนะครับ เช่นเหรียญกรุงสยามสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นต้น นอกจากนี้ยังพบการหลอกลวงเกี่ยวกับเหรียญพระเครื่องของเกจิอาจารย์ดังนะครับ อย่างหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเท่า รวมทั้งบล็อกเหรียญกับพระเครื่อง โดยประเด็นที่ประสงค์จะหารือ แล้วก็นำกราบเรียนต่อท่านประธานสภาในการหาผู้รับผิดชอบต่างๆ ดังนี้นะครับ หนึ่งคือด้านประวัติศาสตร์ จากข้อความที่กรมธนารักษ์พูดถึงประวัติของโรงกษาปณ์ว่าไทยเราไม่ได้ผลิตเหรียญในเหรียญเงินตราหมุนเวียนในประเทศมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก และเครื่องปั๊มเหรียญนี้ในประเทศมีเพียงเครื่องเดียว จึงเกิดคำถามว่าเหรียญคณาจารย์หลายสิบท่าน ใช้เครื่องปั๊มเหรียญที่ไหน และเมื่ออาจจะอย่างที่ มีการกล่าวอ้างกันนะครับ ข้อที่สามคือมีการพบว่าเหรียญปั๊มคือการปั๊มกระบอกซึ่งเป็นเรื่องที่จงใจจะบิดเบือนเพื่อให้บอกคนทั่วไปว่าเหรียญนั้นปั๊มของเรานั้นนั้นมีลักษณะที่คนทั่วไปไม่เข้าใจและ หาเหมือนเขาไม่ได้ทั้งที่แท้จริงแล้วนะครับ การทำพิมพ์ปั๊มกระบอกนั้นจะต้องใช้เทคโนโลยียุคใหม่คือเครื่องมิลลิ่งซึ่งนำเข้าประเทศไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ ข้อที่สี่นะครับ กฎหมายครอบครองเครื่องจักรซึ่งสมาคมที่เกี่ยวข้องกับการปั๊มเหรียญพยายามจะกล่าวอ้างถึงว่ามีเอกชนที่มีเครื่องปั๊มเหรียญคณาจารย์ ไม่จำเป็นต้องไปที่โรงกษาปณ์แต่เพียงแห่งเดียว ทั้งที่กฎหมายการให้บุคคลทั่วไปนะครับ ได้มีเครื่องจักรได้มีตั้งแต่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ สาเหตุเพราะในอดีตปีก่อนปี สองพันห้าร้อย นั้นไทยยังใช้กฎหมายสมบูรณาญาสิทธิราชย์และประเทศเรายังอยู่ในสภาวะสงคราม มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆ ในลักษณะกบฏนะครับ หากบุคคลทั่วไปมีเครื่องนั้นก็สามารถปั๊มเหรียญเงินตราหมุนเวียนเถื่อนมาใช้ในประเทศได้ และเครื่องปั๊มยังใช้ปั๊มปลอกกระสุนปืนได้อีก จึงไม่เป็นผลดีกับประเทศ จึงต้องมีกฎหมายควบคุมไว้ ข้อที่ห้านะครับ หลักฐานที่ตัวองค์พระเมื่อนำพระเหรียญงานหล่อมาลงเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า เอส อี เอ็ม แล้วก็ อี ดี เอ็กซ์ ประเด็นสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องของกายภาพโครงสร้างใหม่ของออกไซด์ที่นักโลหะวิทยารับรองความเก่าสามารถเทียบอายุได้จริงนั้น จึงประสงค์ทำหนังสือกราบเรียนต่อท่านนะครับ เพื่อขอความกรุณาตรวจสอบไปยังสำนักงานทะเบียนเครื่องจักรกลางกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม ช่วยตรวจสอบข้อมูลว่าวิธีการสร้างตามที่มีการนำเสนอในอินเทอร์เน็ตนั้น เป็นกระบวนการผลิตในแต่ละยุคนั้นจริงหรือไม่ เหรียญที่มีลักษณะเป็นรูปทรงกลมรูปไข่ รูปทรงอาร์ม ทรงเสมา รูปทรงเหรียญทั้งสี่แบบนี้สามารถแยกกรรมวิธีสร้างได้สองชนิดคือ เหรียญปั๊มชนิดข้างเลื่อย และเหรียญปั๊มชนิดข้างกระบอก นะครับควรมีการตรวจสอบว่ามีวิธีการใดในการตัดตัวเหรียญให้เป็นรูปทรงเสมาทรงอาร์มเมื่อถึงลงกลึงนะครับดังนั้นนะครับ เหรียญที่มีลักษณะเป็นรูปทรงกลมรูปไข่รูปทรงอาร์มทรงเสมารูปทรงเหรียญทั้งสี่แบบนี้สามารถแยกกรรมวิธีสร้างได้สองชนิดคือเหรียญปั๊มชนิดข้างเลื่อยและเหรียญปั๊มชนิดข้างกระบอก นะครับควรมีการตรวจสอบว่ามีวิธีการใดในการตัดตัวเหรียญให้เป็นรูปทรงเสมาทรงอาร์มเมื่อถึงลงกลึงนะครับดังนั้นนะครับ
สวัสดีครับผมในนามตัวแทนของการเก็บสะสมพระเหรียญคณาจารย์นะฮะแล้วก็ วัตถุโบราณนะฮะผมในกลุ่มของผมเนี่ยเป็นลักษณะของแนววิทยาศาสตร์ซึ่งต้องการที่จะมาตามหานะฮะความจริงนะฮะ ด้วยที่ผ่านมาไม่มีการถ่วงดุลหรือว่ามีการ สืบสาวเราเรื่องในเรื่องของความเป็นจริงในการสร้างเทคโนโลยีในการสร้างแล้วก็ประวัติศาสตร์เลยเป็นการพูดฝ่ายเดียวก็เลยวันนี้ผมอยากจะขอให้ทุกคนนะฮะช่วยกันหาความจริงนะฮะผมมาตามหาความจริงตรงที่ว่าการสร้างสร้างด้วยวิธีใดซึ่งมันย้อนแย้งกับประวัติศาสตร์อย่างมากแล้วก็ กฎหมายแล้วก็เทคโนโลยีในเวลานั้นซึ่งทำให้คนที่รักในเหรียญคณาจารย์นะฮะแล้วก็เคารพ ศรัทธาในเหรียญคณาจารย์บ้านเกิดของตัวเองเนี่ยถูกด้อยค่าแล้วก็ทำให้ รู้สึก เสียใจเศร้าใจในเหรียญที่ตัวเองสะสมหรือได้รับจากมรดกจากปู่ย่าตายายมาครับผม
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่เคารพรักนะครับวันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่คุณแทนคุณจิตอิสระนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับได้นำเอาประเด็นนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความเชื่อความศรัทธานะครับเอามาหลอกลวงพี่น้องประชาชนผมถือว่าวันนี้เราก็ <coughs> ได้สะท้อนโดยคุณแทนคุณนะครับที่มาเสนอหนังสือนะครับร้องเรียนถึงท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ดำเนินการต่อไปนะครับผมคิดว่าถ้าพี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันนะครับกระจายข่าวในสิ่งต่างๆที่พี่น้องประชาชนชาวไทยได้รับความเดือดร้อนเพราะทุกวันนี้เราจะเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในหลายๆมิติเพิ่มมากขึ้นจะทำอย่างไรให้แต่ละมิตินั้นนะครับมันถูกแก้ไข นะครับมันนำเพื่อนำไปสู่ความสงบสุขภายในประเทศมันมีเรื่องอีกเยอะแยะเมื่อก่อนนี้เราอาจจะดูว่าเรื่องมันมากมันไม่มากแต่วันนี้เรื่องมันมากขึ้นนะครับในทุกๆด้านนะครับก็เลยฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับช่วยนำเสนอในประเด็นนี้ก็ถือว่ามันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความ เชื่อความศรัทธานะครับอยากจะให้ความเชื่อความศรัทธานั้นเป็ ไปสิ่งโดยสิ่งที่บริสุทธิ์นะครับในทุกๆศาสนาที่เกี่ยวข้องนะครับขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะได้นำเสนอประเด็นการร้องเรียนถึงท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะในวันนี้ก็คือในเรื่องการหลอกลวงในเรื่องของเหรียญของคณาจารย์ต่างๆนะครับขอบคุณมากครับ
มันเพียงพอแล้วที่ที่จะไปต่อได้
ใช่เพราะว่ามันเป็นผลกระทบเรื่องใหญ่กับคน
หลังจากนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็
โดยรวมทั่วประเทศเลย
ใช่เพราะหลังหลังจากนี้เดี๋ยวเขาก็จะไป ยื่นหนังสือให้กับหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องที่เรา ลงกระสาบที่การเราต้องการให้มา action
ให้เขาออกมาเปิดเผย
นะฮะในการที่จะพูดว่าสรุปแล้วปั๊มจริงหรือเปล่า
ใช่
เออ